ย่าลง ใครเป็นเหยื่ออ๋อเดวิด เสียงใครก็ไม่รู้อยู่ข้างบนอ่ะ จับแทงสองคนพอเนาะ ขี้เกียจดูดแบบถูกหลัก เดวิดหายไป เอ๊ะ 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 ไอเดวิดอยู่นี่แน่เลย ทำเนียนนะ คนเราอะ ฮัลโหล ไอคอเด็ดเหรอ ผมจะจับสตรีมเมอร์แทงอะดิ ฮาจานเจโดนพี่คอปด่า เข้าใจว่าคนเราแบบ ทำงานอยู่อะ แต่โดนแฟนจะให้ไปทอดเนื้อ มันเกินไปเปล่าวะ ผมยอม <laughs> มาใช้เพื่อนผมไปทอดเนื้อ กลัวอะไรขนาดนั้น อยากจับสตรีมเมอร์แทงยังไม่อยากจับเดวิดแทงเลยวะ เดวิดมันเป็นเหยื่อ ผมต้องหารายได้กับเดวิด ตอนนี้เขาน่าจะหลอนแล้วนะครับ โดนแล้ว หลอกว่าไม่จับแทง เดดล็อกทำงาน ผมเจอลอรี่ ทำอะไรอ่ะ ไม่ไอสัตว์ คอเด็ด ทำไมโอ้โห ปากกู พูดนิ้วลิ้นเปี้ยนะขอร้อง ไม่ใช่ตัวละครคล้ายกัน สวัสดีครับมิโลดี้ เรื่องแชทเทียดีว่ะกูเล่นไม่ออกแล้ว ตัวนี้มีคนเหรอ นี่ไงสตรีมเมอร์ เขาน่าจะเข้าตู้ปะ สวย สวยเลย ทางตันด้วย น่าจะได้แค่นี้แหละเพราะผมดูดมั่ว หรือเปล่า กูพูดผิดไม่ได้หรอ เฮ้ย รู้ว่าไม้อยู่ฝั่งนั้นอันนี้ใช้สิ่งนั้นหรือเปล่า สตรีมเมอร์ตายก็พอใจแล้ว ตอนนี้ดูเกมมิ่งทวิตทีวี ตอนนั้นอยากดูไอ้หย่อยหรอสามารถแลกแต้มได้เลยครับ ผู้เล่นพรสวรรค์อย่างผมก็ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนหน่อยนะ แบบว่าเป็นแต้มในช่องอย่างเงี้ย ซึ่งแต้มนี้สามารถได้มาฟรีๆด้วย ไปไหนแล้ว อุ๊ย ขอโทษทีหูฟังพี่ซื้อมาจาก iHAVECPU แถบผมก่อนเอามาแลกแต้มมาเหรอ เก่งๆมีระเบิด เป็นแท็กซี่เป็นหนึ่งที วนวนวน พี่ลืมเล่นลินให้อะไรลินมาเล่นเมื่อวานอ่ะ ลินก็เล่นเมื่อวานนี้ เมื่อวานเล่นฆาตกรตัวเดียวคือเดอะสปิริตด้วยซ้ำ ลิงกุ อ๋อพูดอย่างนี้นะ ใครคือเหยื่อคอเด่น ตัวละครนี้ สำหรับฝรั่งนี่อยู่ tier ไหนนะเจ หัวตะปูอะ ไม่ได้เล่นนานด้วยดิกู ทำไมไม่ปล่อยโซ่แต่แรก วิ โอ้โห นี่โซ่หรือเส้นก๋วยเตี๋ยว ระเบิดบ่อยๆ นึกว่าจะต้องกดลดเสียงแล้วเมื่อกี้อะไร
You summoned me.
ไอคำ
I came.
ไอเคมไม่ถูกใจไอคำเลยได้ไหม สวยอย่างแม่นเลยอะ ไอเจมดูสเต็ปกูนะ เย่ไอคำ โอ้โห โอ้โหไอเด็กเฮียนี่ก็พิมพ์นะ ผู้ปกครองดูอยู่ ถ้าผู้ปกครองมาอ่านช่องแชทเขาจะรู้สึกยังไงว่าที่ลูกหลานเขาต้องมาอยู่รวมกับ คนพวกนี้
What a waste of good suffering. Now you must come with me.
เอ้า
Now you must come. Now you must come
Come with me. Come with me.
Come with me. Now you must come with me. Now you must come with me. What a waste of good suffering. What a waste of good suffering. Now you must come with me. What a waste of good suffering. What a waste of good
Now
suffering. Must come with me.
เกิดอะไรขึ้น โอ้โห วงการ Pyramid Head ต้องภูมิใจที่กูเป็นคนเล่นโอ้โหแม่งเออแจ๋วเหรอ
Oh, please. No tears. They are a waste of good suffering.
พอแล้วไปเริ่มเล่นเกมใหม่ดีกว่า Pinhead Pinhead Pyramid Head อะไร ใครพูด พี่ MARTIIE ผมเจอโปรใน mobile กระต่ายครบทุกฟังก์ชันเลยล็อกเป้าวิ่งไว ต้องแจ้งผู้พัฒนาเกมแล้วอย่างเงี้ย สาวคนไหนน่ารักสุดในวงการ สาวคนไหนอะไรของมึง เอ้าออกไปแล้วเหรอไม่ชักปังออก เอ้าแล้วคนนี้ก็ไม่ตายเหรอ แล้วกูจะอุ้มยังไงอ่ะ เขาบั๊กเดินไม่ได้ป่ะ หรือว่าอะไรวะ
What a waste of good what a waste of good suffering. What a waste of good suffering.
เอาแต่เลือดเขาลดอยู่ป่ะ ปิดท่อเหรอ
What a waste of good suffering. What a waste of good suffering.
ไม่เห็นพูดว่าคำแล้วเลย
Now you must come with me. Now you must come with me. What a waste.
เออ เสียเวลาตั้งนาน ฆาตกรพินเฮดเป็นฆาตกรระดับ tier ที่ฝรั่งยกให้เป็นตัวละครที่โหดที่สุดในจักรวาลนะ